สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันแล้วครับ ยามบ่ายๆเที่ยงๆนะครับ นี่ครับ อาจารย์ก็เหมือนเดิมครับ แกก็จะขึ้นไปโกกลมเลยครับ ลมพัดข้างบนยอดไม้อ้อยๆนะครับเนี่ย ไม่ได้ครับแกร้อนอยู่ข้างล่างแกร้อนครับถ้าอยู่ข้างบนแกเย็น พยายามขึ้นไปโกกลมข้างบนครับ ถ้าแดดออกปุ๊บแกจะขึ้นไปตากแดดข้างบนเลยครับ นี่แดดไม่มี เดี๋ยวไม่ได้ชมติดตอนชมกันหน้าหนาวนะครับอาจารย์ก็ชอบขึ้นไปตากแดด นี่ครับอาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชม มารับชมกันว่าเราจะได้พออยู่พอกินไหมครับ จะได้สักกี่ลูกครับ จะได้เอาไปแกงกินกันไหมครับท่านผู้ชม โอ้โหหนามกระจายเลยท่านผู้ชมอ๋อยังไงเราก็ได้แกงแล้วครับ นี่ครับทีนี้เอาไว้แกงครับแม่ได้แล้วครับพออยู่พอกินครับ นี่ครับ โอ้โห สวยงาม น้ำนี่กระจายแล้วครับ ทีนี้เราก็จะไปแกงคั่วหมูกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห โอ้ได้กี่ลูกครับพอแกงคั่วหมูเย็นนี้ไหมครับท่านผู้ชม โอ้ได้พอครับที่สิบกว่าลูกครับพอแกงคั่วหมูเย็นนี้แล้วครับท่านผู้ชม จานเราก็ลงแล้วนะครับ โอ้โหพอแกงคั่วหมูเย็นนี้เลยครับ พออยู่พอกินครับท่านผู้ชมพอเพียง ที่เอาไปนี่ไม่ใช่แล้วเขาเอาไปแกงคั่วกินครับ แกงคั่วมั่งแกงคั่วหมูมั่งแกงคั่วมะเขือ แกงคั่วปลามั่งครับ นี่ครับทีมงานเราก็ลงไปแล้วครับไปปลานี นี่ครับอาจารย์เราก็เลื้อยยังกลับสู่ธรรมชาติยังปลอดภัยนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับโอ้โห ทีมงานเราไม่กลัวครับแท่ง แน่นอนครับ เห็นลูกมะพร้าวเราโดดใส่เลยครับ สวัสดีครับ ลมพัดเย็นๆนะครับ น่าที่ลูกมะพร้าวนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เราก็อยู่กลางทั้งธรรมชาติจริง ๆ นะครับ สวัสดีครับอืมนี่ครับ ธรรมชาติครับ วันนี้อากาศครึ้มๆครับท่านผู้ชมดูดิครับบดบด ฝนตกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับเนี่ย โอ้นี่ครับนี่ต้นกระถินนะครับท่านผู้ชมโอ้มีฝักด้วย เอาไปกินกับส้มตำอร่อยอร่อย สวัสดีครับ